ช่วงหน้ากลับมาดูชะตาชีวิตของคุณตาท่านหนึ่งนะครับเรือล่มกลางทะเลสุดท้ายเนี่ยรอดหรือไม่รอดให้กลับมาติดตามกันนะครับในช่วงหน้ากับไทยรัฐเจาะประเด็นครับ
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์วัฒนธรรม งดงามยิ่งใหญ่ มรดกไทยสืบสานสัมพันธ์ แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
สกอตดีปีใหม่ พิเศษ ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
การบ้านเยอะไปหมด
เดิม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 
ดื่มโอวัลตินมีวิตามิน บี สิบสอง สูง สาม เท่า มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองโอวัลติน
มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าลดหนักจัดเต็ม Home Electric Biggest Sale สุดล้ำแกะกล่องอัดแคมเปญร้อนรีบจอง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
นี่คือ ORA Good Cat วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรในชาร์จเดียว จะไปไหนกับใครก็ไปได้หมด อนาคตอะพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง ORA Good Cat
พร้อมแล้วจ้า
ต้มผัดแกงทอดเดิม
ๆแต่แพทมีคนออร่อยชัวร์เพิ่มเนื้อหมูเครื่องเทศหอมปรุงได้หลากหลายกว่า สิบสอง วิธี อร่อยนัว
ขอกลับบ้านหน่อย
คนออร่อยชัวร์
นัวทุกจาน
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดเฮโมวิตโกยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โหลดกรุงไทย Next วันนี้
จ่ายค่าน้ำไฟค่าโทรไปสั่งง่ายดี foodpanda Agoda Lazada Shopee เจ ดี เซ็นทรัลแมคโคร
กรุงไทย Next ใช้ชีวิตให้เก่งขึ้นในแอปเดียว
มาโคน่า Freeze Dry freeze ความหอมอร่อยของกาแฟไว้ ให้คุณมีช่วงเวลาดื่มด่ำความหอมกรุ่น ดื่มด่ำทุก moment เป็นคุณทุกดีกรีกับมอคโคน่า Freeze Dry
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยามาฮ่าฟินรับประกัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง นี่ กล้าไปทุกที่งานยากงานหินไม่ฟินสักอย่าง
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
กล้าที่จะไป
กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟิน
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย แค่ แปด บาท ลองเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทุกคำสัญญามีความหมายเสมอ รักษาทุกคำสัญญา Ford Everest ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
บิ๊กซีเครื่องใช้ไฟฟ้ายกทัพมาลดพิเศษถึง หก ธันวาคมนี้ซัมซุงตู้เย็นเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แอล จี ที วี ห้าสิบห้า นิ้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และโปรโมชั่นมากมายทั้งลดทั้งแถม ยกทัพมาให้คุณถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
สกอตดีปีใหม่ พิเศษ ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โซฟีดาว
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ สาม มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด โซดาลีโอติดตู้เย็นมันกว่า
คุณผู้ชมฮะมา